เจริญพรคุณวชิระคุณรัตวันหงเจริญผู้มีบุญผู้คำจุนพระพุทธศาสนาท่านอภิมหาเสถีฐีผู้มากด้วยบุญญาศิษยาของมหาโปชนียาจารย์บุญญสารที่จะบอกในวันนี้ เป็นสิ่งที่ครูบาได้ฝากลูกหลานถึงวิธีสร้างชีวิตให้ชื่นบานจะทำการสิ่งใดก็จเจริญอันมนุษย์ทุกอาชีพทุกสาขาปรารถนาลาบยศสุขสรรเสริญจึงสแสวงหาวิธีและดำเนิน เพื่อก้าวเดินไปสู่ฝันจนชีพวายบางวิธีไม่ได้บุญไม่ได้บาปที่ได้บาปก็มีอยู่อย่างมากหลายที่ได้บุญก็มีแต่น้อยรายมีบางรายทั้งบุญบาปได้พร้อมกันเรามาดูหลักวิชาของหลวงปู่ ท่านผู้รู้เห็นแจ้งในฝันในฝันท่านบอกว่ามนุษย์ทุกคนนั้นมีดวงทันที่สถิตยอยู่กลางกายดวงธรรมนั้นได้ชื่อว่าเป็นดวงธรรมดวงที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ได้ดวงขนาดเท่าฟองไข่แดงของไก่เป็นดวงใสบริสุทธิ อยู่ภายในดวงนี้นั้นอยู่ณฐานที่หกไม่ระหกระเหินไปที่ไหนหากดวงนี้ยังอยู่ในภายในชีวพสัยก็ยังอยู่ยังไม่ตายหากดวงนี้นั้นถึงคราวต้องรับกายก็ดับคือตายชีพสลาย หากดวงนี้สุขใสสว่างไพรยชีวิตกายมนุษย์ก็อุดมหากดวงนี้เศร้าหมองไม่ผ่องใสชีวิตสก็ตกต่ำมีทุกถมชีวิตจึงมีสุขทุกระทมอยู่ที่ดวงทำกลมกลมในภายในหากจะให้ชีวิตมีสุขสรร ก็ต้องมั่นทำดวงธรรมให้สุขใสส่วนจะทำด้วยวิธีการอย่างไรเพื่อทำให้ดวงนิสัยก็ติดตามตอนต่อไป,ปสับุออยยยเีจะามมหติ จะเต็มแผ่นดิน